สวัสดีครับ กลับมาพบกับ GoGraph Japan ครับ ครั้งนี้เราจะพาไปเที่ยวขับรถที่โซนจูบุกันครับ ก็คือตอนกลางของประเทศเนี่ย ในโซนเนี่ยจะเปลี่ยนสีตั้งแต่ประมาณปลายพฤศจิกาครับ พอเราลงสนามบินชูบุนาโกย่าเซ็นแทแล้วครับ พอเราออกมาจากรับกระเป๋าแล้วเราก็เดินด้านซ้ายเลยเราก็จะเจอกับศูนย์เช่ารถของโตโยต้าครับ ซึ่งเราเช่ารถผ่านขับรถ japan.com ครับ ก็คือเป็นเอเจนซี่ของคนไทย ซึ่งเราสามารถคุยภาษาไทยได้เลย จองง่ายมาก ได้เป็นโตโยต้ามาครับ ที่เราได้มาก็เป็น Toyota Roomy ครับ ก็เหมาะกับ 2-3 คนกำลังดีครับ ถ้ามากกว่า 3 ก็ไม่ได้แล้ว ซึ่งข้อดีของ Roomy คือรถมันกว้างมาก เหมาะสำหรับการไปเที่ยวชิลๆครับ ตอนนี้เราขับรถออกมาจากสนามบินนาโกย่าแล้วกำลังจะมุ่งไปที่จังหวัดชิกะกันครับ ขับรถประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้ว ตอนนี้เราขับรถมาถึงจังหวัดชิกะแล้วครับกำลังแวะอยู่ที่จุดพักรถ มาจากสนามบินชูบุประมาณชั่วโมงนิดๆถึงแล้ว อากาศดีมากวันนี้ตอนแรกพยากรณ์บอกว่าฝนตก แต่พอวันเรามาถึงปุ๊บแดดออก แม่ได้อะไรมา
ได้ปลามาครับปลาย่าง
หอยย่างตัวใหญ่มากนี่ตัวเดียวเหรอ
ตัวใหญ่มากตัวเดียวครับ
กล่องหนึ่งโอ้1,000 เยนถูก
ใช่ถ้าสอง
ปกติขาย 2,000 เยน
ถ้าสองตัว1,600
จำที่เรากินที่กิฟุได้ไหม
อืม
3,000 เยน
ใช่ถ้าสองตัว1,600
อ๋อสองตัวแต่ตัวเล็ก มาที่วัดแรกกันครับ ที่จังหวัดชิกะต้องมาวัดนี้ให้ได้ครับ วัดเอเกนจิครับ เป็นวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องการชมใบไม้เปลี่ยนสีมากๆเลย อีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันก็คือโมมิจิเดระโมมิจิก็แปลว่าเมเปิลนะ เดระก็วัดครับ ก็คือวัดโมมิจินั่นเอง บริเวณของวัดเนี่ยจะเต็มไปด้วยต้นเมเปิลเต็มไปหมดเลยครับ จะเริ่มเปลี่ยนสีตั้งแต่ประมาณกลางพฤศจิกาจนไปถึงช่วงปลายครับ บอกได้เลยว่าควรมา แดงมาก มาพอดีเป๊ะเลย ช่วงพีคพอดี ขับรถไปถึงวัดที่2แล้วครับ ชื่อวัดเฮียคุไซจิ คือเป็นวัดพุทธที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดชิกะครับ ซึ่งตามชื่อของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแปลว่าวัดร้อยสี มีต้นเมเปิลให้ชมเยอะมากเป็นร้อยสีเลยตามภาพ แล้วก็ได้รับเลือกว่าเป็นสวนที่สวยที่สุดของญี่ปุ่น1ใน100ด้วยนะครับที่นี่ก็เป็นจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยมากๆครับ ซึ่งมีเยอะถึง 1,300 ต้นเลยทีเดียว ต่อมาเราขับรถต่อมาอีกไม่ไกลครับ วัดคองโกรินจิ เป็นวัดเก่าแก่ในนิกายเทนได ที่นี่จะเต็มไปด้วยสถาปัตย์ที่งดงามครับ ซึ่งได้รับทะเบียนเป็นสมบัติแห่งชาติญี่ปุ่นเลยทีเดียว ตลอดทางที่เราเดินภายในวัดเราก็จะเห็นพระพุทธรูปโบราณ ซึ่งสร้างมานับพันปีแล้วครับ ตั้งแต่สมัยเฮอันเลยทีเดียว พอเราชมวัดเสร็จแล้วครับ เราก็กลับเข้าไปที่พัก ซึ่งที่พักของเราชื่อว่า Lake Biwa Osu Prince Hotel ครับ เป็นโรงแรมที่วิวสวยมาก เราสามารถมองเห็นทะเลสาบบิวะจากห้อง เราสามารถเห็นพระอาทิตย์ตกทั้งพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะ จากวิวจากห้องนอนของเรา เรามาที่วัดบิสมอนโดครับ อยู่ที่เกียวโตแล้วขับรถมาจากโรงแรมประมาณสัก30 นาทีก็ถึงแล้ว แนะนำว่ามาแต่เช้าเพราะคนยังไม่เยอะครับ ที่นี่เป็นวัดฮิตมากในช่วงใบไม้เปลี่ยนสี สวยมากครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดไดโกจิที่เกียวโตครับ สวยมากกำลังพีคเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวใบไม้เปลี่ยนสีชื่อดังครับซากุระที่นี่ก็สวยเหมือนกัน ทั้งวัดเนี่ยเต็มไปด้วยซากุระ ซึ่งวัดไดกอนจิเนี่ยถือว่าเป็นวัดที่สำคัญมากในเกียวโตครับ ถือว่าเป็นวัดพุทธนิกายชินงอนที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งเลย ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกด้วย แล้วก็เป็นสมบัติแห่งชาติ จุดเด่นสำคัญก็คือตัวเจดีย์5ชั้นที่เก่าแก่ที่สุดในเกียวโต ด้านในสุดที่เราไปดูใบไม้เปลี่ยนสีนั่นแหละก็คือศาลาเบนเทนโดครับ จะสวยมากในช่วงใบไม้เปลี่ยนสี พักจากเที่ยววัดกันบ้างเราไป Nintendo Museum ครับ ก็ตั้งอยู่ที่เมืองอุจิเกียวโตที่ตั้งที่แห่งนี้เพราะโรงงานแห่งแรกของ Nintendo เนี่ยอยู่ที่เกียวโตนั่นเองครับ ที่นี่ก็จะรวบรวมประวัติตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของ Nintendo แล้วก็มีเครื่องเกมต่างๆ เป็น museum ที่โชว์ตั้งแต่เริ่มต้นถึงปัจจุบันแล้วก็มีเครื่องเล่นให้เราได้ลองเล่นกันครับ ซึ่งใครจะมาที่นี่ต้องจองล่วงหน้าก่อนเท่านั้นด้วยนะ มา walk in ไม่ได้ มันจะมีระบบสุ่มก็คือ 3 เดือนล่วงหน้าสุ่ม แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ 2 เดือนล่วงหน้าก็จะมีขายแบบใครเร็วใครได้นั่นแหละ ใครต้องการจะมาที่นี่ก็รีบจองตั๋วกันนะครับ ต่อมาวันที่ 3 แล้วครับ เรากลับไปเที่ยวที่เมืองชิกะครับ ที่ปราสาทฮิโกเนะ อันนี้ถือว่าเป็นปราสาทดั้งเดิมของญี่ปุ่นตั้งแต่สมัยเอโดะที่ยังอยู่นะฮะ ทั้งญี่ปุ่นมีแค่ 12 แห่งเท่านั้น ซึ่งปราสาทฮิโกเนะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ก็เป็นสมบัติแห่งชาติของญี่ปุ่นเลย ใครมาที่ปราสาทฮิโกเนะเนี่ยต้องมาเจอกับเจ้าฮิโกเนียก็คือแมวสีขาวที่สวมหมวกซามูไรสีแดงเนี่ยฮะ แมวขุนนางแบบน่ารักน่ารัก ตอนนี้เราขับรถอยู่รอบทะเลสาบบิวะ ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นและใหญ่มาก นึกว่าทะเลด้วยซ้ำ เรากลับมาเที่ยววัดกันต่อครับ ที่วัดเคียวรินโบครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงด้านใบไม้เปลี่ยนสีที่สุดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นเลยครับ อยู่ที่จังหวัดชิกะเนี่ยแหละ สร้างมาตั้งแต่ปี 605 ซึ่งจะเป็นวัดที่เป็นอาคารหลังเก่าเล็กๆ ตั้งแต่สมัยเอโดะตั้งอยู่ในท่ามกลางสวนที่เต็มไปด้วยใบไม้สีแดงแล้วก็มอสสีเขียวเนี่ยเต็มไปด้วยทั้งสวนเลยครับ ในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยที่เนี่ยสีแดงไปทั้งหมดเลย แล้วช่วงกลางคืนก็มี light up ด้วย ห้ามพลาดเลยกับการมาชมใบไม้เปลี่ยนสีที่นี่ครับ เริ่มเย็นแล้วครับ เราไปแวะที่ลาโคลีนาโอมิฮาจิมังครับ อยู่ในเมืองชิกะเนี่ยแหละ ที่นี่จะเป็นร้านเบเกอรี่ชื่อดังของญี่ปุ่นครับ ซึ่งในนั้นก็จะมีร้านอาหาร มีพวกร้าน gift shop ความเจ๋งก็คือสถาปัตย์ของร้านนี้ครับ จะเป็นแบบมุงไปด้วยฟาง เป็นบรรยากาศที่ถ่ายรูปได้สวยงามมากๆเลยฮะ ซึ่งเรามาเย็นแล้วมันก็จะเริ่มปิดหมดแล้วฮะ แต่ตอนกลางคืนก็พอถ่ายได้สวยๆอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองชิกะแล้วเราก็ต้องมากินเนื้อโอมิครับ เนื้อโอมินี่เป็นเนื้อแบบสุดยอดเหมือนกันเทียบเคียงกับโกเบมาซึซากะ แต่ถ้ามาที่จังหวัดชิกะแล้วต้องกินเนื้อโอมิ แทบต้องเคี้ยวเลย ของดีอร่อยมาก วันนี้วันที่ 3 แล้วครับ เรายังอยู่ที่จังหวัดชิกะกันอยู่ ตอนนี้เราตอนเช้าขับรถมาที่ศาลเจ้าฮิโยชิไทชะใบไม้เป็นสีสวยมากที่นี่เป็นแหล่งชมหนึ่งในจุดที่สวยที่สุดของชิกะเลยฮะกำลังสวยเลย เราสามารถขับรถมาจอดข้างบนได้นะ คนละ1,000 เยนให้อันนี้คิดเป็นคนด้วย มีประตูผ่านทาง มาเรามาเติมน้ำมันครับ ถ้าง่ายๆ ENEOS มีภาษาอังกฤษ อันนี้แบบเติมเองกูล่า อันนี้นะ ต้องสีแดงนะรถเช่า แล้วเราก็เอาสีเหลืองใส่ แค่นี้เลย เลขก็จะวิ่งบอกไปเรื่อยๆ แล้วก็เติม อ๋อ ทั้งหมด 3,700 ครับ 3,700 เยน เงินทอน 6,285 ครับ เราขับรถมาเรื่อยๆ ไต่ไปตามทะเลสาบบิวะครับ ขึ้นมาด้านบนของทะเลสาบแล้ว เราจะเจอกับถนนต้นสนเมตาเซอร์เควยโอ้ชื่อยากมาก <laughs> ครับก็จะเป็นถนนสายต้นสน ซึ่งถนนแห่งนี้จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ตามทุกฤดู จะเป็นสีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล ค่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วช่วงแบบหิมะก็จะเป็นสีขาวไปทั้งหมดเลยฮะ เป็นหนึ่งในถนนสายต้นไม้ที่สวยที่สุดของญี่ปุ่นครับ ก็คือห้ามพลาดเลยถ้ามาที่ชิกะ ตอนบ่ายวันที่ 3 นะครับ เรายังอยู่จังหวัดชิกะกันอยู่ ตอนนี้เราไป จุดใบไม้เปลี่ยนสีอีกจุดหนึ่งที่สวยมากวัดเคนโชกุครับ คือเราต้องไปจอดรถตรงนู้นแล้วเราก็เดินมาที่วัดห้ามพลาดเหมือนกันใบไม้เปลี่ยนสีของที่นี่ นากาฮามะครับที่จังหวัดชิกะอยู่ที่ถนนที่เรียกว่าคุโรคาเบะ เป็นถนนสายช้อปปิ้งตั้งแต่โบราณเมืองเนี้ยเป็นเมืองการค้าตั้งแต่สมัยโบราณแล้วน่าเดินมาก ซาชิมิแค่ 2,500 เองอะถูกมากเลยมีโอโทโร่มีปลากระพงกุ้งมากุโร่ ตอนนี้วันที่ 4 แล้วครับ ไปจังหวัดกิฟุแล้ววันนี้เราย้ายจังหวัดแล้ว เดี๋ยวคืนนี้จะไปนอนที่เกโรแต่ระหว่างทางก็จะไปเที่ยววัดพวกใบไม้เปลี่ยนสีต่างๆ ของจังหวัดกิฟุประมาณชั่วโมงนึงก็ถึงแล้วไม่ได้ไกลมาก จากเมื่อคืนครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงวัดเคกอนจิครับ เป็นวัดที่อายุมากกว่า 1,000 ปี และได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของญี่ปุ่นครับ วัดนี้เป็นหนึ่งในวัดที่สำคัญมากๆ ซึ่งจะเป็นจุดมุ่งหมายของเส้นทางแสวงบุญเส้นทางนี้ครับ เขาบอกว่าคนเดินตั้งแต่ 1,300 ปีที่แล้ว เป็นหนึ่งในวัดที่พอแอดเข้ามาแล้วรู้สึกชอบมากๆกับบรรยากาศ มีความสงบและความขลังคือรู้เลยว่าทำไมคนถึงนิยมมาตั้งแต่พันกว่าปีที่แล้ว ซึ่งที่นี่ก็ใบไม้เปลี่ยนสีก็สวย หรือมาช่วงซากุระก็สวยครับ ใครมาที่กิฟุก็ขอแนะนำวัดนี้ครับ สวยมากๆบอกเลยต้องมา ตอนนี้เรามาถึงโมเน่พอตครับ คือสระน้ำของโมเน่ จะเป็นบึงบ่อน้ำเล็กๆนะ น้ำใสๆจริงๆแล้วบ่อน้ำที่เนี่ยไม่มีชื่อหรอก แต่ดูจากฉากแล้วมันเป็นบ่อบัวแล้วก็มีปลาคาร์ฟว่ายน้ำในบึงเหมือนกับภาพวาดของจิตรกรชื่อดังโมเน่นั่นเองครับ ก็เลยกลายเป็นชื่อของบึงแห่งนี้ขึ้นมาก็เนี่ยฮะน้ำใสมาก มันก็ขึ้นแล้วแต่วันด้วยนะว่าน้ำจะใสไม่ใสแล้วแต่สภาพอากาศถ้าฝนตกหนักๆก็น้ำขุ่นครับ ตอนนี้แอดอยู่ที่เกโรออนเซ็นครับที่จังหวัดกิฟุสวยมากตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนสีแบบหมดเลย นี่แอดเดินอยู่แถวแม่น้ำมาจากสวนเมเปิลครับเกโรออนเซ็นเนี่ยเขาว่าเป็น1ใน3สุดยอดออนเซ็นของญี่ปุ่นเลย คือคนญี่ปุ่นบอกที่เนี่ยดีสุดๆ โดยเฉพาะเรื่องพวกผิวพรรณต้องมาแช่ที่นี่ใสมาก น้ำจากแม่น้ำนะ แล้วเราก็มาเดินในบริเวณของเกโรออนเซ็นครับ ก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหารมากมาย แล้วเราก็มาแวะอย่างร้านดังคือเกโรพุดดิ้งครับ ก็คือเป็นกบ เวลาเราเดินในออนเซ็นเนี่ยมันจะมีกบเต็มไปหมดเกโรก็หมายถึงเสียงร้องของกบอะฮะนั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของเกโรออนเซ็น โรงแรมของเราก็ชื่อโรงแรมโทรยะครับ ก็เป็นโรงแรมที่อยู่ในตัวเมืองเกโรออนเซ็นเลย จะเป็นโรงแรมแบบอยู่ในบ้านเก่าเล็กๆครับ renovate ใหม่ บรรยากาศน่ารักมาก มองบนหน้าต่างปุ๊บเราก็จะเห็นวิวแม่น้ำ เราก็สามารถไปออนเซ็นได้ด้วยนะครับ มี private ออนเซ็นด้วยนะที่เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ไปหาอะไรกินกันครับ อาหารขึ้นชื่ออย่างหนึ่งของกิฟุเลยก็คือไก่กระทะครับ เป็นไก่ที่หมักซอสแล้วก็ไปผัดกับกะหล่ำปี แล้วก็คลุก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 กินกับข้าวอร่อยมากครับ อร่อยแบบง่ายๆเลยอ่ะ เป็นเมนูที่เชื่อว่าคนไทยน่าจะกินได้ทุกคน แล้วก็มาที่จังหวัดกิฟุก็มาลองกินกันนะ วันนี้วันที่ 5 แล้วครับกำลังไปจากเกโรออนเซ็นลงไปโคลังเค ตอนแรกไม่ได้อยู่ในแผนหรอก แต่ปีนี้มันดัน late กับที่เรามาพอดี มันเลยแดงแป๊ด เดี๋ยววันนี้จะไปกัน ขับรถออกจากเกโรออนเซ็นเข้าที่เมืองไอจิ ซึ่งเราจะไปดูใบไม้เปลี่ยนสีแห่งแรกก็คือที่สวนอิวะยาโดะ ที่สวนแห่งนี้ก็จะเป็นสวนที่เราสามารถเข้าไปดูใบไม้เปลี่ยนสีตลอดแนวแม่น้ำ ซึ่งที่นี่ก็สวยมากเหมือนกัน แอดไปมีแต่ที่สวยๆ นี้เรามาถึงจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีติดอันดับในญี่ปุ่นเลยครับ ถือว่าเป็นอันดับต้นๆที่คนญี่ปุ่นบอกว่าที่เนี่ยสวยที่สุดเลยคือที่หุบเขาโคลังเคครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับนาโกย่านั่นแหละ ห่างออกมานิดนึงประมาณชั่วโมงหนึ่งอยู่ที่เมืองโตโยต้าครับ ที่นี่มีชื่อเสียงเรื่องใบไม้เปลี่ยนสีอย่างมาก คือตลอดแนวแม่น้ำเนี่ยเต็มไปด้วยต้นเมเปิลซึ่งสลับสีไปสลับมามีแดงส้ม แต่มันส่วนมากจะเป็นสีแดงหมดเลย สวยจริงๆครับที่นี่มาช่วงประมาณปลายพฤศจิกครับ จะเห็นแบบนี้เลยฮะ ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปเที่ยวใบไม้เปลี่ยนสีโซจูบุในช่วงปลายพฤศจิกครับ ก็เราไปตั้งแต่นาโกย่าชิกะเกียวโตกิฟุครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะขับรถไปต่อในโซนชิซุโอกะ แล้วก็รอบๆฟูจิครับ บอกเลยว่าสวยมากๆครับ เดี๋ยวรอติดตามต่อไปครับ